ลงไปทอดเลยนะคะเพื่อนๆ เอาตีนไก่มาชุบแป้งแล้วลงทอดเลยจ้ะ จ้า แล้วก็รอให้ตีนไก่เหลืองสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ อุ้ย น่ากินระวังนะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายน้อยมีเมนูมานำเสนอค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ซุปชุบแป้งทอด รสเผ็ดค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ ส่วนผสมแป้งทอดนะคะ ก็มี พริก แป้งกรอบค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส รสดีค่ะ เราจะมาคลุกแป้งผสมรวมกันก่อนนะจ๊ะ มาค่ะ ยายน้อยจะพามาคลุกส่วนผสมรวมกันค่ะ อันนี้เราจะคลุกส่วนผสมซุป ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ หยดน้ำไปนิดนึงนะจ๊ะ หยดน้ำไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ค่อยๆคนนะจ๊ะเพื่อนๆ มาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ยายน้อยก็ขออนุญาตพูดสองภาษาด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้า เอฟ ซี มันขอมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาให้มันเข้ากันดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆ บ่ซั้นมันสิบ่นัวจ้ะ มันสิบ่นัวจ้ะ จ้า จะไม่นัวนะจ๊ะ เราก็มาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ เอาตีนไก่ลงไปทอดเลยนะคะเพื่อนๆ เอาตีนไก่มาชุบแป้งแล้วลงทอดเลยจ้ะ จ้า แล้วก็รอให้ตีนไก่เหลืองสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ อุ้ย น่ากินระวังนะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะ เสร็จแล้วจ้ะ ซุปเปอร์ ตีนไก่รสเด็ด เผ็ดถึงใจค่ะเนี่ย กินกับตำถั่วนะจ๊ะ มาค่ะ แซ่บๆนัวๆจ้า คลิปนี้เนาะจ้ะ ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ซุปเปอร์ตีนไก่ทอดกับ ตำถั่วแซ่บๆนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ